สวัสดีครับผม GOT racing นะครับวันนี้ก็มาเจอกันในลุคใหม่เลยหัวหมิ่งเอ่อก็จะมาติดกันสะบัดนะครับกันสะบัดของ Ohlins นะครับวันนี้ผมจะใช้ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลมิลนะครับระยะชักหนึ่งร้อยยี่สิบมิลรหัส เอส ดี ศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ จะมาใส่ใน Road Glide ปียี่สิบห้านะครับ ซี วี โอ นะครับนี่นะครับ ที่ให้ไปในชุดจะมีนี่นะครับ น็อตทั้งหมดจะมีสี่ตัวนะครับสองตัวแรกจะเป็นน็อตที่ไว้ใส่แทน น็อตเดิมที่จับแผงคอนะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะอยู่ไว้จับหัวกันสะบัดนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวพร้อมบูทนะครับ จะมาใส่ไว้ที่ตัวนี้นะครับรวมทั้งหมดจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับน็อตที่ให้ไปอ่าเป็นน็อตเป็นน็อต M เอ็ม แปด นะครับสองตัวแล้วก็เป็นน็อตหุนอีกสองตัวนะครับก็จะมีอุปกรณ์เพียงแค่นี้นะครับก็มาเริ่มติดตั้งกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำให้ใส่ตั้งแต่อยู่ข้างนอกไปเลยหูมันนะครับเราก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับตามด้วยบูทนะครับ ตามด้วยบูทแล้วก็ขันเข้าไปนะครับติดตั้งไว้เลยเราจะได้ไม่ต้องไปติดตั้งอยู่ตัวรถให้มัน มันแคบนะครับมันจะติดตั้งยากนะ โอเค โอเคนะครับมันก็หมุนไปหมุนมาได้แล้วนะโอเคก็ไปติดตั้งที่ตัวรถเลยครับผม ก็ ติดตั้งที่ตัวรถก็จะขันตัวที่ยึดกันโคลงกันสั่นของเครื่องยนต์นะครับ ก็จะนี่นะครับอันนี้ก็คือตัวที่ของผมนะครับอุปกรณ์ของผมใส่เข้าไปใน ตัวนี้นะประกบเข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะพอดีอย่างนี้นะ เราก็ใส่น็อตเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไประวังนะครับเวลาใส่น็อตตัวนี้ระวังมันปีนเกลียวนะครับให้จับหา หามันดีๆนะครับเพราะว่า มันมีกาวอยู่แล้วอ่ะระวังมันปีนเกลียว โอเคถ้าเกิดมันใส่เข้าไปตรงล็อกมันก็หมุนเข้าง่ายๆนะครับ โอเค แล้วตัวต่อไปเราก็จะมาขันนี่นะครับน็อตนี้ดูจากข้างบนได้ นี่นะครับตัวนี้ตัวลักษณะนี้เราจะใส่เข้าไปแทนจุดแผงคอนะครับอ่าส่องดูจากข้างบนได้ นะ ดีไหมอ่ะ อันนี้ผมประกอบโดยที่ไม่ต้องรื้ออะไรนะเดี๋ยวดูนะ โอเค มา เราก็มาเซตระยะกันสะบัดนะตอนนี้ก็ผมก็ยังไม่ล็อกนะครับเราก็จะมาเลี้ยวซ้ายดูก่อน เลี้ยวซ้ายอ่ะมาดูข้างบนนะเลี้ยวซ้าย โอเค มาดูข้างบนนี้ เลี้ยวซ้ายสุดนะครับซ้ายสุดปุ๊บให้เราดันกันสะบัดไปให้มันอยู่ใกล้ที่สุด อ่านะโอเคก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเห็นนะ เห็นนะ โอเคแล้วก็ปล่อย อย่าก็คืออย่าให้มันชนอะไรนะ มันไม่ชนอะไรแล้วก็ เราก็มาเลี้ยวขวาสุดนะครับโอเค เราก็มาเลี้ยวขวาสุดคราวนี้ ขวาสุดนะครับ จุดพอดีพอดี โอเคเราก็ล็อกไว้ ล็อก ก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ
ติดอะไรไหมลูกค้าถาม
อ่ามาขึ้นมาดู เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวที่มีกาดข้างอย่างนี้นะครับ เรามาดูกันใกล้ๆนะอันนี้เราผมคลายออกสุดก่อน มันก็จะคอมันก็จะไม่แข็งนะ อันนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายสุดนะครับเลี้ยวซ้ายสุดเลยได้สุดนะ นี่นะครับ ติดกาดข้างอยู่นิดหน่อยนะครับนิดนึงนะครับแต่แต่เดี๋ยวผม ปรับกาดข้างนิดนึง ก็จะไม่ติดแล้วแหละนะครับ นะติดอยู่นิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเคยใส่รุ่น เลยครับรุ่นนี้ ซี วี โอ ติดอยู่นิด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 นึงเห็นนะเห็นระยะกันนะครับไม่ไม่ต้องโกหกกันติดอยู่หน่อยนึงนะครับแต่เลี้ยวสุดนะอ่าเรามาดูเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาสุดนะ อ่านะครับสุดเหมือนกันนะ เลี้ยวขวาสุดนะ ก็คือสุดแกน
สุดแกนแนะนำ
สุดแกนนะครับแต่สุดแกนแต่ว่าสุดเบรกคอเหมือนกันฟังเสียงนะ นะครับนะครับแต่ว่าใช่สุดทั้งสองฝั่งนะครับอ่าแต่จะตึงหน่อยนะด้านขวาตึงหน่อยแต่ด้านซ้ายสุดสุดแน่นอน
สุดทั้งสอง
ก็สุดเหมือนกันแต่ว่าก็จะติดนิดหน่อยเดี๋ยวผม ก็ถ้าเกิดเราแก้ตรงจุดบูทให้มันต่ำลงหน่อยนึงก็คงจะไม่ติดนะครับแต่สำหรับรุ่นธรรมดา ผมไม่น่าติดนะอืมโอเค
ติดไหม
นะครับเรามาปรับหนืดกันดูอ่ะดูคอตอนนี้ลื่นๆมาดูคอลื่นๆสำหรับ อาร์ จี นะครับมีติดกาดข้างอยู่นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวผมแก้จุดยึดให้อีกนิดหน่อยก็คงจะลงตัวก็มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับผมเชื่อว่าถ้าให้ช่างติดตั้งเนี่ยเขาแก้ไขให้ได้แน่นอนแต่เดี๋ยวผมแก้จุดยึดก็คือบูทตัวนี้ให้มันต่ำลงพอมันต่ำลงแล้วมันก็ จะอยู่ระหว่างตรงนี้พอดีนะครับ
ไม่ติด
นะก็จะไม่ติดนะครับส่วนจุดอื่นพักหม้อน้ำอะไรไม่มีติดนะก็
มีผลต่อการขับขี่ไหม
ถามว่ามีผลไหมไม่มีผลเลยสักนิดเดียวนะครับก็มาดูคอข้างบนเลยว่าลื่นๆไหมอ่าอันนี้ก็คือไม่ได้ใส่กันสะบัดนะอ่านั่งดูก็ได้นี่ให้มันอยู่มุมนี้ มุมก็นั่งด้วย ดูขานะครับห่างไกลนะคอลื่นๆอย่างนี้เลยนะปล่อยดูอ่านะครับลื่นๆแล้วนะเราก็มาปิดดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหม ผมปิดไปเลยปิดหมดไปเลย อ่า หนืดไหมก็อ่านะครับเห็นความแตกต่างนะ เห็นความแตกต่างนะนะครับหนืดเลยนะ อ่าโอเค โอเคนะ โอเคครับนี่สำหรับ อาร์ จี สองพันยี่สิบห้า นะครับขากัดกันสะบัด GOT Racing จับข้างนะครับสามารถใส่ได้โดยที่ไม่ติดอะไรเลย นะครับก็มีอยู่เว้ยติดนิดหน่อยเดี๋ยวแก้ไขให้โอเค ขอบคุณครับสำหรับคนที่สนใจทักมาเลยที่เพจ มีของพร้อมส่ง
มีสีให้เลือก
มีสีให้เลือกครับผม
บอกรุ่นบอกปีมา
ก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามผมแล้วก็ที่สนับสนุนผมนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดสินค้าที่ท่านสั่งไปผมประกันให้เคลมให้ตลอดชีพเลยนะครับอยากให้คนไทย ได้ใช้ของผมเยอะๆนะครับขอบคุณมาก